Bartercard Thailand โชว์ผลงานครึ่งปีแรก พร้อมเผยแผนในอนาคตเตรียมตัวเปิดบริการใหม่ สร้างโอกาสทางธุรกิจแบบไร้ขีดจำกัด Bartercard Thailand ผู้นำแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการแบบไร้เงินสดอันดับหนึ่งของประเทศไทย จัดงานแถลงข่าวผลการดำเนินงานครึ่งปีแรก พร้อมเปิดแผนการดำเนินงานธุรกิจในอนาคต สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของบริษัทในการเชื่อมโยงธุรกิจ และสร้างโอกาสการเติบโตให้กับสมาชิก ภายในงานมีการนำเสนอข้อมูลสำคัญ เกี่ยวกับผลการดำเนินงานกลยุทธ์ทางธุรกิจ ตลอดจนถึงการเตรียมตัวเปิด New Bartercard Mobile App ที่จะช่วยยกระดับการให้บริการแก่สมาชิก ให้ใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น เพิ่มโอกาสให้สมาชิกผู้ซื้อและผู้ขายเชื่อมโยงกันได้มากกว่าเดิม
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะก็ถือเป็นโอกาสในการได้พูดถึงผลประกอบการในครึ่งปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นโอกาสในการได้อัปเดตค่ะว่าในครึ่งปีหลังนี้เรากำลังจะมีการทำกิจกรรมใหม่ๆหรือเครื่องมือใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นสำหรับ Bartercard บ้างค่ะผลประกอบการในครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะ Bartercard เองได้มีโอกาสในการทำหน้าที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยผู้ประกอบการที่เราดูแลอยู่ในการลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มยอดขายเป็นยอดการแลกเปลี่ยนทั้งหมดกว่า สี่ร้อย ล้านเทรดบาทเลยทีเดียวและมีโอกาสในการต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะเข้าร่วมธุรกิจกับ Bartercard กว่า สองร้อย ธุรกิจในครึ่งปีแรกนี้เลยค่ะงานวันนี้นะคะเป็นงานเทรดโชว์จัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบหก ของ Bartercard ประเทศไทยแล้วค่ะในงานนี้เรามีโอกาสในการได้เชิญผู้ประกอบการมาออกบูธทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บูธแล้วสมาชิกของเราซึ่งเป็นเจ้าของกิจการทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะได้เข้ามาร่วมงานกว่า หนึ่งพัน ท่านเลยทีเดียวโดยในงานนี้โดยปกติแล้วเราจะมียอดการแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นจากการซื้อและขายภายในงานมากกว่า สิบห้า ล้านเทรดบาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับการเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเจ็ด ของ Bartercard ประเทศไทยนะคะเรายังคงมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาบริการและก็เครื่องมือค่ะอย่างเครื่องมือที่เรากำลังพัฒนาอยู่และเตรียมจะเปิดตัวในต้นไตรมาสที่สี่นี้คือ Bartercard Mobile App ตัวใหม่ซึ่งจะมีวิธีการใช้งานที่ง่ายมากๆแล้วก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะเชื่อมโยงให้กับสมาชิกผู้ซื้อและผู้ขายเชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันในการสร้างร้านค้าการจัดการร้านค้าการจัดการออเดอร์การค้นหาสมาชิกและการทำธุรกรรมออนไลน์ค่ะและรวมไปถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับลูกค้าสมาชิกที่เป็นเจ้าของกิจการทั้งหมดอะค่ะได้มาพบปะกันเพื่อทำความรู้จักต่อยอดธุรกิจซึ่งกันและกันอย่างงานใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอีกเร็วๆนี้ก็คืองาน National Networking ของ Bartercard ในประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะเราได้มีโอกาสในการร่วมมือกับ ยู โอ บี FinLab ในการจัดงานนี้ขึ้นมาจะมีเป็นโอกาสที่ได้เชิญผู้ประกอบการทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านได้มาร่วมกันในงานเลยค่ะวันนี้สิ่งที่อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการทุกท่านนะคะวันนี้เองเราทราบแน่นอนว่า เอส เอ็ม อี เองในตลาดเงินสดปัจจุบันไม่ง่ายเลยในการทำธุรกิจทุกท่านมีมีอ๋อขอใหม่ได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ
สิ่งที่อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ วันนี้เองเราทราบดีว่าเศรษฐกิจเองในการดำเนินธุรกิจก็ไม่ง่ายเลย โดยเฉพาะธุรกิจ เอส เอ็ม อี วันนี้การที่มีเครื่องมือเข้าไปช่วยธุรกิจในการเพิ่มยอดขายต่อยอดจากธุรกิจเดิมที่มีอยู่ เติมยอดขายเข้าไปสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการลดค่าใช้จ่ายประมาณ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเป้าหมายคือทำให้ธุรกิจมีเงินสดที่เหลือเพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญสำหรับ เอส เอ็ม อี วันนี้เราต้องการเงินสดไว้หมุนเวียนในธุรกิจถูกไหมคะแทนที่จะทำธุรกิจแบบเดิมๆ วันนี้มีอีกหนึ่งเครื่องมือที่เข้ามาช่วยทำงาน เปิดใจรับเครื่องมือใหม่ๆ เพื่อทำธุรกิจหมุนเวียนและเดินหน้าไปได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม รวดเร็วขึ้นกว่าเดิมดีกว่าค่ะ ก็คือในส่วนของผู้ประกอบการที่สนใจ Bartercard และอยากทราบว่า Bartercard จะมีประโยชน์ต่อธุรกิจของคุณได้อย่างไรบ้างนะคะ เพียงแค่แจ้งความจำนงเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องทาง Facebook ของ Bartercard เอ่อ Facebook Bartercard Thailand หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่งพัน Bartercard ยินดีที่จะมอบหมายให้กับทีมที่ปรึกษาการค้าไปพบกับคุณธุรกิจของคุณค่ะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย มานั่งพูดคุยกันค่ะว่า Bartercard จะมีประโยชน์ต่อธุรกิจของคุณ และเป็นเครื่องมือในการต่อยอดธุรกิจของคุณด้วยวิธีการทำงานอย่างไรบ้าง แล้วก็สามารถเดินหน้ากับ Bartercard ได้เลยค่ะ